ขณะนี้ก็พนักงานการไฟฟ้าอำเภอโกสุมพิสัย ก็ได้ออกมาดำเนินการ ติดตั้งเสาไฟฟ้าให้กับวัดป่าสารธรรม เป็น ไฟฟ้า แรงสูง เดินจาก หมู่บ้านเข้ามาถึงวัดก็ประมาณ กิโลครึ่ง ตอนนี้ฝนก็กำลังจะตก พนักงานก็กำลังเร่งรีบ ที่จะเอาเสาไฟฟ้า ลงหลุมเพื่อจะให้เสร็จทันก่อนที่ฝนจะตก